หัวข้อที่นำมาฝากในวันนี้คือคำว่า found นั่นเองค่ะ ตามมาดูเลยนะคะ แล้วเราจะรู้ว่าเจ้า found เนี่ยมีเนื้อหาให้ศึกษามากกว่าที่คิดค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Yes iStyle นะคะ และรายการภาษาอังกฤษวันละนิดนะคะ วันนี้อยู่กับครูโรสอีกแล้วนั่นเองค่ะ เรื่องราวที่นำมาฝากกันอย่างที่ได้กล่าวไปนะคะ คือคำว่า found ครูเชื่อนะว่าเด็กๆทุกคนหรือแม้กระทั่งคนที่โตแล้ว จะต้องผ่าน step การเรียนภาษาอังกฤษด้วยการท่องกริยา สาม ช่อง ใช่ไหมคำว่า found เนี่ยมันก็จะเป็น verb ช่องสองปุ๊บ คือคำว่า find found found ค้นพบ พบ เจออะไรก็ว่ากันไป แต่ที่ครูจะแงะออกมาในวันนี้ใช่ไหมคือคำว่า found โดยเฉพาะเลยทำไมถึงต้องเป็นคำว่า found เพราะจริงๆแล้วนอกจาก find found found แล้วเจ้าคำว่า found เนี่ยมันยังสามารถเป็น verb ช่องที่ หนึ่ง หรือว่า verb แท้ verb infinitive ได้อีกด้วยนะ โดยที่พอมันเป็น verb แท้ใช่ไหมกฎของ verb แท้เลยก็คือ เมื่อมันจำเป็นต้องผันมันจะผันได้ found พอมันเป็นช่องหนึ่งปั๊บอ้าวแล้วช่องสองมันจะเป็นอะไรล่ะ แน่นอนมันไม่สามารถเป็น found เหมือนเดิมได้แน่ เพราะมันจะไปซ้ำกับเจ้า find found found ถูกต้องไหม found เนี่ยค่ะ พอมันผันแล้วมันจะกลายเป็นคำว่า founded founded คือ just เติม ed เข้าไปเท่านั้นเอง อ้าว แล้วมันเขียนอย่างเดียวกันแบบนี้ต่างกันยังไงล่ะคะคำที่ต่างกันเลยก็คือคำว่า found เนี่ยนะ ถ้ามันเป็น verb แท้หรือว่า verb infinitive เนี่ย หน้าที่ของมันจะแปลว่าก่อตั้ง เพราะฉะนั้นต่างกันแล้วนะ find found found คือค้นพบ พบเจอ found founded founded คือคำว่าก่อตั้ง ทีนี้ค่ะ เรามาลองดูกันเลยว่าในบริบทของแต่ละประโยคที่ใช้ found ทั้งสองตัวเนี่ย มันจะต่างกันยังไงค่ะ อย่างเช่น อันแรกนะคำว่า found ที่แปลว่า พบเจอในกรณีที่มันเป็น verb ช่อง สอง หรือไม่ก็ช่อง สาม จะเป็นอย่างนี้ค่ะ I have just found my granny's diary right under my bed. I have just found my granny's diary right under my bed. ฉันเพิ่งจะเจอ เห็นไหมคำว่า found ตัวนี้คือคำว่าเจอ ฉันเพิ่งจะเจอ diary ของคุณยาย granny นะคะ แปลว่าคุณย่าหรือคุณยายก็ได้นะ right under my bed คือใต้เตียงฉันเท่านั้นเอง ดังนั้นนะคะ found ตัวนี้ก็จะเป็นไปตามที่หลาย ๆ คนเคยท่องมาเนาะก็คือ find found found นั่นเองนะคะ และเจ้า found ตัวนี้ก็เป็น verb ช่อง สาม นั่นเองค่ะ และสำหรับคำว่า found นะคะ ถ้ามันแปลว่าก่อตั้ง การผันของมันจะไม่เหมือนเดิมแล้วจำได้ไหม มันคือ found founded founded นั่นเองนะคะ เอาล่ะ แล้วทีนี้ถ้าเอามาอยู่ในประโยคแล้ว มันจะหน้าตาเป็นยังไง มาดูกันเลยนะคะ จะเป็นคำว่า The organization was founded by the L G B T members. The organization was founded by the L G B T members. ก็คือองค์กรนะคะ ถูกก่อตั้งโดยกลุ่มคนที่เป็น แอล จี บี ที นั่นเองค่ะ members คือสมาชิกเนาะ ทีนี้เราก็จะรู้กันแล้วนะคะว่าเจ้าคำว่า found มันมีความหมายสองแบบ กรณีที่หนึ่งคือเมื่อมันเป็น verb ช่องสอง มันจะมาจากคำว่า find ที่แปลว่าพบหรือเจออย่างที่ได้ยกตัวอย่างไปในตอนแรกเนาะ แล้วถ้ามันเป็น verb แท้หรือ verb infinitive found เนี่ยมันจะแปลว่าก่อตั้ง เมื่อผันแล้วก็จะเป็นเป็น found founded founded ดังนั้นต่อจากนี้ไปจะไม่มีใครสับสนกับเรื่องนี้ถูกต้องไหมคะ เอาละค่ะ หรือถ้าใครนะคะยังรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีความสับสนเนี่ย นอกจากคำว่า found สองตัวเนี้ย มันก็น่าจะมีคำอื่นๆ ที่อยากจะให้เราหยิบยกขึ้นมาพูด ยังไงคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ ยินดีที่จะตอบหรือว่าอยากจะให้ยกตัวอย่างเพิ่มเติม หรือมีข้อสงสัยอะไรเกี่ยวกับรายการภาษาอังกฤษวันละนิดและครูโรสนะคะ ติดต่อมาได้ผ่านทางคอมเมนต์เลย ไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือว่า Facebook นะคะ ยินดีอย่างยิ่งที่จะตอบ ดังนั้นถ้าเรารู้กันแล้วว่าสามารถติดตามได้ทาง Facebook และ YouTube เนี่ย สิ่งที่ทุกคนควรจะทำเลยก็คือกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นิดนึงนะคะ เพื่อที่เราจะได้มาเจอกันทุกๆวันศุกร์อย่างนี้นะคะ ไปเรื่อยๆเลยทีเดียวค่ะ และวันนี้นะคะครูโรสและ Yes iStyle ขออนุญาตลาไปก่อน ยังไงอย่าลืมติดตามคลิปหน้ากันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ